แฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสด
อ่ะกลับมาเบรกนี้แน่นอนอย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วว่าร้านนี้เนี่ยเขาเด่นเรื่องราดหน้าใช่ไหม
ครับผม ถูกต้องเขาดังมาจากราดหน้า
แต่พอมาสังเกตพี่นอนพี่มดดำค่ะทำไมมีส้มตำอาหารจีนกับอาหารอีสานมาอยู่รวมกันได้
เออทำไมอ่ะ
เนี่ยเกิดช่วงโควิดมันเกิดอะไรขึ้นครับผม
ไง เล่าสิพี่จ๋า
เกิด ป้า แม่ครัว
ครับ
ค่ะ
เขาตกเขาตกงานจากที่อื่นมา
ค่ะ
แล้วก็ขออยู่กับผม
อืม
อืม
ก็เลยอ่ะ มาอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
มาเริ่มมาเริ่มต้นกันใหม่เลยอะไรเงี้
ค่ะ
อืม
ยเออก็ แล้วป้าแกตำส้มตำเก่ง
ลองฝีมือกันก่อนว่าแกต้องทำเก่ง
ใช่ ใช่
อืม
ก็เลยกลายเป็นเมนูหลากหลายส้มตำ
วันนี้มาด้วยนะ
ไหนคนไหนป้าตำส้มตำ
แล้วรอรอไหนไหนไหน
อ่
นี้
สวัสดีครับ
าป้าสวัสดีจ้ามี
คนนี้เลย
มีส้มตำอะไรบ้างอยากรู้เลยตรงนี้อ่ะตรงนี้คืออะไรเนี่ย
คนนี้เลย
ตำอันนี้ไหมหลวงพระบางไหม
อันนี้ตำหลวงพระบางป้า
อืม
ทำไมหล่อนรู้ล่ะ
หนูชอบกิน
ตำ
กิน
ส้มตำ
หลวงตำ
ของกินหลวง
มาก
ตำหลวงพระบางนี่ความพิเศษอยู่ที่ไหนคะ
พระบาง
ต้องต้องกดต้องอธิบายค่ะ
เส้นมันใหญ่ๆแบบนี้ใช่ไหมคะเนี่ย
ต้องให้ป้ามาอธิบายเลย
ป้าต้องมาอธิบายสักนิดนึงเอาติ
ป้ามาอธิบายเลย
เอามาจับป้าจ๋ามา
ป้าตำหลวงพระบางป้ามันยังมันเด่นยังไงจ๊ะป้าจ๋า
มันอยู่ที่เส้นค่ะ
เส้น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 ติดไวเลสยัง
มันอยู่ที่เส้นมันเป็นไงจ๊ะ
เส้นมันแบนๆค่ะ
อ่า
มาเลยจ้ะมา
อ่าเส้นมันแบนๆอ่ะ
ก็คือมะละกอเหมือนกันแต่เราฝาให้แบนๆ
ใช่
นั่นเป็นเอกลักษณ์ของตำหลวงพระบางก็ต้องเป็นแบบนี้
ตำหลวงพระบาง
ใช่
ใส่ปลาร้าไหม
ใส่นิดนึงค่ะ
ปลาร้าทำเองไหม
ทำเองค่ะ
ทำเอง
ปลาร้าก็ต้มเองทำเองด้วย
ป้าทำเองด้วย
ใช่
หรอ
อันนี้แหละที่เป็นเมนูมัดใจเสียใช่ไหมทำให้เขารับเรา
ปลาร้า ปลาร้านี่กินแล้วจุปากได้เลยนะ
ได้ค่ะ
จริงเหรอมันไม่เหม็น
ทำไมอ่ะไม่เหม็นพี่
อ๋อเหรอ
จริงเหรอ
จริงเหรอหนูขอชิมหน่อยนะ
อ่ะ
ได้ค่ะ
อ่ะชิมเลย
แล้วเธอจูบกับใครแล้วเธอชิม
หนูไม่ต้องจูบกับใคร
เขามีแฟนอยู่บ้าน
อ๋อกลับไปจูบที่
ไม่มีแม่
แต่เขาไม่ได้นั่นแต่เขาไม่ได้เป็นผัวทิพย์เขามีผัวจริงๆอืม
บ้าน เป็นยังไง
ตุ้มตะ
รสชาติเป็นไง
อร่อยไหมคะ
โอเคไหม
ปลาร้าหอมไม่เหม็น
อืม
อืม
แต่เขาว่าจริง
เส้นมะละกอกรอบมากทำยังไงถึงกรอบอย่างเงี้ยเพราะปกติร้านมันจะเหี่ยวหมดแล้วนะถ้าวางนานอย่างเงี้ย
อ๋อ มีเคล็ดลับค่ะ
อ่า
บอกไม่ได้อีก
มีเคล็ดลับค่ะ
แช่น้ำแข็งฮัลโหลใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แช่น้ำแข็ง เอางี้
อืม
เมนูมาร้านนี้มันต้องมีเมนูแปลกๆที่บอก
นี่ตำทุเรียนค่ะ
เออ
ต้องเป็นที่ฮือฮานั่นคือตำทุเรียน
นั่นคือ
ตำทุเรียน
มันเกิดขึ้นยังไงใครเป็นคนคิดสองคนนี้
อ๋อผมคิด
ช่วยกันคิดค่ะ
นี่ไงคนบ้าก็ถึงคิดได้ทำไมถึงเป็นเมนูตำทุเรียนขึ้นมาครับเพราะอะไร
ผมว่ามันน่า
ทุเรียนมันตกงานช่วงโควิดอีกไหม
มันน่าจะไปได้นะทุเรียนนะผมในความคิดผมไงผมว่าทุเรียนมันน่าจะเพราะว่ามันก็แข็งแข็งอ่ะ
เออ อืม
เขาชอบกินทุเรียนแน่ๆ
อืม อืม
มันจะกินได้ครับ
อย่างนี้ขายเท่าไหร่อ่ะพี่ ตำทุเรียน
สองร้อยห้าสิบบาทพี่
หรอ
อืมอ่ะแล้วไม่ใช่นะทุเรียนเราจะหาทุเรียนได้ไหม
ได้พี่
อืม
ขอชิมได้ไหมอ่ะ
ตอนตอนที่เฮียเขามาบอกว่าเขาอยากจะทำตำทุเรียนเนี่ยป้ารู้สึกไงบ้าง
ได้ค่ะ ก็บอกโอ้ดีนะลูกพี่เดี๋ยวลองดูก่อน
เออนี่ก็บ้าพอกัน อยู่ด้วยกันได้
แต่ว่าเขาก็ทำเมนู
เป็นเราเนาะบ้าแล้วเฮียจะเอาทุเรียนมาตำตำส้มตำได้ไงอ่ะลองดู
ตำทุเรียนกินเลยนะนี่นะนี่นะตำทุเรียนนะ
เธอไม่เคยกินใช่ไหม ครั้งแรกเลยใช่ไหม
ต้องดมก่อนเวลาจะกิน
ตำทุเรียนนี่เราต้องตำแบบลักษณะแบบไหนตำไทยตำลาวอย่างเงี้ย
คือแบบเคยแบบตำไทยค่ะ
ตำเหมือนตำไทยเลย
ค่ะ
แล้ววิธีการเลือกทุเรียนในการมาตำล่ะต้องเลือกทุเรียนยังไง
อร่อยไหมคะ
เราต้องเอาทุเรียนแบบแข็งๆแบบยังไม่สุกค่ะ
อ๋อ
ดิบๆมันจะมันๆกรอบๆใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วทุเรียนมันมีความหวานอยู่แล้วเพราะตัดเปรี้ยวกับเผ็ดมันกลมกล่อม
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
อ๋อเพราะฉะนั้นเวลาปรุงรสนี่เราต้องลดหวานลงไป
อืม อร่อยมาก
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แม่
มันจะเป็นสามรสอะ
อืม
มันจะ
ค่ะ
มันก็เป็นสามรสเลย
เป็นสามรส อ่ะ
ค่ะ
อ่ะไปต่อยำส้มโอ
มีตำอะไรบ้างเออมียำส้มโอ
ยำส้มโอ
ส้มโอ แบบ
อันนี้คุณป้าทำป่ะ
อันนี้ครัวไทย
ของครัว
ครัว
อันนี้ครัว
ไทย
ไทย
ไทยของ
ค่ะ
ตอนนี้มันมี
ป้าจะเน้นส้มตำอย่างเดียวล้วนๆตรงนี้
ใช่ค่ะ
ตอนนี้มีกี่ครัวนี่
สามครัว
สามครัว
มีครัวอะไรบ้าง
ครัวไทยครัวจีนแล้วครัว เหนือครัวเหนือครัวเหนือ
ราดหน้า
ครัว
เออครัวเหนือ
ครัวเหนือ
เอ่อ
มีอีกตำหนึ่งตำมะม่วงกะปิ
อันไหนคะอันนั้นเหรอ
เนี่ยเหรอ
ความพิเศษของตำมะม่วงกะปิยังไงคะ
ใช่ค่ะ คือมัน อร่อยอะค่ะมันหอมกะปิแล้วก็ลองลองลองดู
ป้าตำส้มตำมานานยัง
อ๋อเหรอ
แม่นี่มันเมนูนี้ตำกะปิเนี่ย
แปดปีอะค่ะ
แปดปีก่อนหน้านี้ก็ทำร้านส้มตำ
แปดปี ขอดูสิ
อยู่และทำงานอยู่เป็นร้านส้มตำเลยค่ะ
เป็นร้านส้มตำแต่เกิดวิกฤตโควิด
ค่ะ
เนี่ย
มันก็ปิดไป
ค่ะ
ผมไม่อยากพามาหรอก
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเขาเอาคืน
ร้านร้านเก่าคืน
โอ้ ออกนะเอาคืนไม่ให้นะ ขนมไทยก็มีขนมไทย
ขนมไทยก็ทำเอง
อันนี้คุณยายทำขายอยู่
คุณ
อร่อย
ทุกวัน
คุณยาย
อร่อยไหมคะ
อร่อย
อืม
ตำมะม่วงกะปิใช่ไหมคะ
เออ
ใช่ไหม
อร่อย
อร่อยไม่เคยกิน
แปลกใช่ไหม เพราะปกติตำมะม่วงก็จะไม่ใส่กะปิเนาะก็จะตำมะม่วงปกติเหมือนยำมะม่วงทั่วไปแต่อันนี้ก็กะปิผสมผสมด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้มันสูตรคุณป้าเองคิดเองอ
ใช่ค่ะ
อืมื
ม
หอมกะปิมาก
อืม
ค่ะ
ขนมนี่คุณยายไหนคุณยายของคุณเลยเหรอ
คุณยายผม
คุณยายแท้ๆเลยเหรอ
ใช่ใช่ครับ
ทำขายอยู่ที่ร้านอยู่แล้ว
ทุกวันมีทุกวัน
ก็ต้องบอกว่าอร่อยจริงๆนะขนมกล้วยอ่ะขนมนี่เขาเรียกอะไร
ขนมต้ม ขนมต้มกับขนมใส่ไส้
ขนมต้ม
ครับ
อันนี้ขนมต้มอันนี้คือขนมถ้วย
ขนมต้ม
เออขนมต้มนี่แบบมันไม่ได้หวานจนเกินไปแล้วมันหอมๆข้างในด้วยโอ้สุดยอดจริงๆอ่ะ
ครับครับ
แน่นอนวิกฤตโควิดตอนนี้ใครอยากจะกินแล้วคุณอย่าไปตื่นเต้นว่าทั้งร้านก็จะต้องมีร้านจานละสามหมื่นสามหมื่นไว้
ใช่
display ครับ
อืม
เออ
แต่ความจริงแล้ววันนี้คุณอยากจะกินราดหน้า lobster คุณอยากจะกินราดหน้าเออปูทาราบะคุณอยากจะกินเออราดหน้ากุ้งมังกร
อืม อาหารไทยทั่วไปก็ได้
มีหมดราคาพันกว่าบาทมีหรือราดหน้าของเขาเนี่ยมีร้อยบาทก็สามารถกินราดหน้าได้สองจานแล้ว
มีครับ ได้เลย
ห้าสิบบาทก็มีของเขาบอกราดหน้าหมูราดหน้าหมูเขาก็มี
มีหมด
ณปัจจุบันส้มตำก็มีให้เลือกหลากหลายด้วยอืม
ส้มตำก็มีเลือก อ้าวฝากซะหน่อยร้านติดต่อที่ไหนอะไรยังไงแถวแถว
ก็ร้านผมอยู่ถนนสนามบินน้ำซอยนนทบุรีสิบหก
อ่า
สี่สิบหก
อืม
เข้ามาประมาณสองร้อยเมตรขวามือครับ
ติดแอร์ยัง
ติดแล้วพี่
มีแอร์แล้วนะ
สบายแล้วนะพี่นะร้อน
ไปกินก่อนร้อนร้อนอืม
แล้วก็แล้วก็ร้านส้มตำเย็บครกเนี่ย
อ่ะ
เย็บ
อยู่
ส้มตำอะไรนะ
เย็บเย็บ
เย็บเย็บเย็บค่ะ
เย็บเย็บเย็บครกอยู่ข้างๆร้านแป๊ะราดหน้าเลย
ติดติดกันเลย
เขาข้างๆกันเลย
ครับ
ติดติดกันเลย
ขอให้คุณลองไปลองขนมต้ม
จริง
แล้วคุณจะรู้ว่าขนมต้มความจริงแม่งต้องเป็นอย่างเงี้ยความอร่อยเป็นอย่างนี้
ใช่มันละมุนละไม
คุณจะไม่เคยกินขนมต้มที่ไหนอร่อยอย่างนี้จริง
ถูกต้อง
จริงๆ
ครับผม
ขอบคุณนะคุณป้าขอบคุณมากๆนะ
ครับ
ขอบพระคุณมากๆเลยขอบพระคุณมากๆเลยครับ
คุณนะคะขอบคุณค่ะ
แขกรับเชิญที่ลงทุนมากเลยอ่ะ
ใช่
หมดไปสามสี่หมื่นมาออกรายการเนี่ย
<laughs>
เอาละครับวันนี้ขอบคุณมากๆอันนี้เอากลับมาหรือให้ทีมงานกิน
ให้ทีมงานเลยพี่โอ้โห
ทีมงานวันนี้จะกินไม่หมดตบให้
เย็นใจเย็น
จริงๆอ้าวหมดเวลาแล้วครับสวัสดีห้าง
เสียดาย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ